ทำไมต้องตั้งผู้จัดการมรดก และหน้าที่ของผู้จัดการมรดกคืออะไร สรุปง่ายๆก็คือ เมื่อบุคคลใดตาย ทรัพย์ของผู้ตายก็จะเป็นมรดกตกทอดแก่ทายาท ปัญหาก็คือ ทายาทจะไม่สามารถโอนทรัพย์มรดก เช่น ที่ดิน เงินในธนาคาร ปืนมีทะเบียน หรือทรัพย์มรดกอื่นๆ มาเป็นของตนได้ เนื่องจากเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานก็จะปฏิเสธ และแจ้งว่าต้องมีการตั้งผู้จัดการมรดกก่อน จึงจะสามารถโอนทรัพย์มรดกได้ แล้วหน้าที่ของผู้จัดการมรดกคืออะไร ผู้จัดการมรดกมีหน้าที่รวบรวมทรัพย์มรดกเพื่อแบ่งปันให้แก่ทายาท โดยหากเจ้ามรดกเนี่ยหรือว่าผู้ตายมีเจ้าหนี้ก็ต้องชำระหนี้แก่เจ้าหนี้ก่อน แล้วจึงจะนำทรัพย์มรดกที่เหลือนะมาแบ่งปันแก่ทายาทต่อไป โดยการจัดการเนี่ยก็จะต้องจัดการให้เป็นประโยชน์ต่อกองมรดกที่สุด จะทำนิติกรรมใดๆที่เป็นปรปักษ์ต่อกองมรดกไม่ได้ แล้วทางเลือกในการตั้งผู้จัดการมรดกมีอะไรบ้าง ก็คือการตั้งผู้จัดการมรดกฟรี สาม หนึ่งนะคะ การตั้งผู้จัดการมรดกฟรี สามารถติดต่อได้ที่สำนักงานอัยการใกล้บ้าน ก็จะเป็นกรณีที่ไม่ได้มีข้อพิพาท เป็นการตั้งมรดก เป็นการตั้งผู้จัดการมรดกที่ไม่ได้มีข้อขัดแย้งอะไร สอง ก็คือตั้งผู้จัดการมรดกโดยทนายความ ก็สามารถเลือกได้ตามความสะดวก